สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเรื่องดีๆมาพูดมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ คุณผู้ฟังเคยเจอคนบางคนที่พูดอะไรใครก็เชื่อไหมครับ ทำไมคนบางคนเวลาเขาพูดอะไรแล้วมีคนที่อยากฟังมีคนหลงเชื่อเข้าไปมากมายเหลือเกิน ถ้าเป็นการค้านะครับ ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ปิดยอดขายได้ดีมาก เพราะคนต่างก็เชื่อที่เขาพูด แล้ว ก็ซื้อตามที่เขาต้องการจริงๆด้วย คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่อยากจะ มีความสามารถมีทักษะในการพูดได้แบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าวิธีพูดโน้มน้าวใจถ้าต้องการความสำเร็จเป็นที่ยอมรับของสังคม จะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับเรื่องนี้ผมก็ได้ค้นคว้าได้หาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเพื่อนำมาพูดนำมาคุยนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟัง แล้วจะได้เอาไปใช้นะครับ มันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกท่านนะครับ เรามาเริ่มจากวิธีการเตรียมตัวโน้มน้าวใจคนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ทำมาค้าขาย จะทำอย่างไรดีเพื่อให้คนเนี่ย มาซื้อสินค้าของคุณ สิ่งแรกเลยครับที่คุณจะต้องฝึกตัวเองให้ได้ก็คือ จะต้องมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ จะต้องมีความมั่นใจในสินค้าที่คุณเป็นคนนำเสนอ ถ้าหากความมั่นใจ ในตัวคุณเองในการพูดนะครับ พูดแล้วตะกุกตะกักไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะนำเสนอสินค้า แล้วไม่มีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าด้วยโอกาสที่จะขายสินค้าได้ยากครับ หรือบางคนเขาซื้อเพราะเกรงใจคุณ แต่ซื้อเพียงครั้งเดียวครับเขาจะไม่ซื้อซ้ำครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือคุณต้องมั่นใจก่อนนะครับ อย่างที่สองที่จะตามมาก็คือว่า คุณ จะต้องพูดถึงจุดหรือโฟกัสจุดที่มีประโยชน์ต่อผู้ฟังให้ได้นะครับว่า คนฟังเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการพูดของคุณบ้าง ยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้นะครับการนำเสนอสินค้าเนี่ย คุณจะต้องบอกให้ผู้ฟังเนี่ยทราบไม่ได้ว่าซื้อสินค้าชิ้นนี้แล้วมันมีประโยชน์ตรงไหนอย่างไรนอกจากสร้างความเชื่อมั่นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับพอเขารู้ถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ คนส่วนหนึ่ง ก็จะรู้สึกว่าอึ้งสินค้านี้น่าสนใจใช่ไหมครับ แล้วข้อสามก็คือว่าคุณต้องรู้จักใช้เหตุผลอย่างเหมาะสมครับเพราะผมยกตัวอย่างเรื่องสินค้าต่อเลยนะครับ บางคนพอคุณพูดถึงประโยชน์แล้วเขายังมีข้อสงสัยอยู่ แล้วถ้าเกิดเขาสงสัยเขาตั้งคำถามถามคุณ คุณสมควรทำอย่างไรดีครับ สมควรที่จะ นิ่งอึ้งหรือสมควรที่จะโต้เถียง ถ้าจะต้องเถียงเถียงอย่างไร คุณก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการรับฟังเขาให้มากที่สุดก่อนนะครับ รับฟังว่าเขาคิดอย่างไร ทำไมเขาถึงสงสัยตรงไหน แล้วคุณค่อยโต้ตอบค่อยให้เหตุผล พูดคุยอย่างมีเหตุผลนะครับแล้วชี้ ถึงข้อดีของสินค้าของคุณให้เขาฟัง คุณมองภาพออกไหมครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องการขายสินค้าคุณจะได้มองภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้พอคุณพูดด้วยเหตุด้วยผลแล้วเนี่ยนะครับ ตัวหนึ่ง ที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้มากก็คือว่าคุณต้องพูดด้วยความจริงใจ ต้องแสดงออกให้เขาเห็นว่า สิ่งที่คุณพูดเนี่ย สิ่งที่คุณนำเสนอมันคือเรื่องจริงนะไม่ได้โกหก แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเกิดนำเสนอแล้วพูดผ่านๆพูดโดยอ้างเหตุผลไม่แสดงถึงความจริงใจความจริงจัง ใครจะเชื่อคุณล่ะครับ แล้วทีนี้การที่คุณจะไปพูดไปนำเสนอสินค้าอะไรกับใครหรือจะไปพูดให้ใครฟังเนี่ย คุณ ต้องรู้จักแต่งตัวให้เหมาะสม กับผู้ฟังกับสถานที่ แล้ว ต้องพูดจาดีกับผู้ฟังด้วยนะครับ ถ้าแต่งตัวไม่ดี บางคนเนี่ยนะครับไปสินขายสินค้าราคาแพงแต่แต่งตัวสมซ้อ ถามว่าคนจะมีความเชื่อมั่นไหมครับเขาก็ไม่มีความเชื่อมั่นถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณแต่งตัวดีและพูดจาดีคุณได้เปรียบไปเยอะครับเพราะผู้ฟังนั้นมีความเชื่อมั่นตั้งแต่เห็นคุณแล้วนะครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับ ย้ำว่าการแต่งตัวมีผลนะครับ นอกจากนั้นนะครับคำพูด คำพูด ถ้าเราพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะไม่ติดหูผู้ฟัง เพราะฉะนั้นในการพูดทุกครั้ง คุณต้องมีประโยคเด็ดๆในการพูด ให้ผู้ฟังฟังแล้วประทับใจ เช่นถ้าคุณขายของกิน แล้วคุณพูดเพียงแค่ว่าอร่อย สินค้านี้อร่อยรสชาติดี น่าลองชิมมันก็ซ้ำๆกับที่คนอื่นเคยพูดมาถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณพูดด้วยประโยคที่เด็ดและมีพลัง ผู้ฟังฟังแล้วติดใจเออน่าลองนะ ประโยคเหล่านี้นะครับคุณจะเจอบ่อย ในโฆษณาเห็นไหมครับ ผมไม่ขออนุญาตยกตัวอย่างสินค้านะครับที่เขา มีในทีวีมีในวิทยุให้คุณฟังกันเนาะคุณลองเข้าไปติดตามรับชมรับฟังผมเชื่อว่าคุณจะได้ยินบ่อยนะครับว่าสินค้าตัวนี้ประโยคเด็ดของเขาคืออะไรนะครับแล้วเขาเอามาใช้เช่นกันครับถ้าคุณเนี่ยต้องการที่จะให้ คนเนี่ยมาสนอกสนใจสินค้าของคุณหรือให้เขามาเชื่อมั่นในตัวคุณคุณก็ต้องหาประโยชน์เด็ดของตัวเองให้ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างอ้าวยกตัวอย่างสักสองประโยคนะครับ เช่น ทำบุญชาตินี้สวยชาติหน้าทำหน้าชาตินี้สวยทันที อย่างเงี้ยนะครับ คุณเองคุณก็จะเห็นว่าเอ้า ถ้าคนพูดนั้น ไปพูดเพื่อส่งเสริมคลินิกหรืออยู่หน้าคลินิกเสริมความงามอย่างนี้นะครับ คุณเองก็จะเห็นว่าลูกค้าเนี่ยสนอกสนใจว่าเอ๊ะ ถ้าทำหน้าในชาตินี้เนี่ยมันเห็นผลทันทีเลย แต่ถ้าทำบุญนั้นเห็นผลชาติหน้าแล้วลูกค้าจะไปคิดครับว่าเราสมควรจะทำหน้าในชาตินี้หรือไปทำบุญเพื่อเอาสวยชาติหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ การที่เราจะไปพูดให้ใครฟังเราต้องรู้จักเลือกเวลาด้วยใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างอีกเอาการขายสินค้านี่แหละเพราะคนส่วนใหญ่นะครับก็มีอาชีพค้าขายกัน เช่นถ้าคุณต้องการที่จะสินค้าไปขายแต่ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกจังหวะ ผู้ฟังจะมีเวลาฟังไหมครับ ผู้ฟังจะสนใจไหมครับเช่นคุณกำลังจะไปเสนอสินค้าตอนที่เขากำลังหิวเนี่ยเขาไม่ฟังของคุณหรอกครับ ถูกไหม หรือว่าเขาง่วงกำลังจะหลับเนี่ยคุณกำลังจะไปคุยไปรบกวนเขาเนี่ยเหมาะสมไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณเองคุณก็ต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมในการเตรียมในการที่จะไปพูดด้วยนะครับ แล้วทีนี้บางคนนั้น เวลาคุณพูดคุณคุยนี่นะครับ บางคนคุณพูดครั้งแรกเขาเฉยนิ่งเฉย ไม่สนอกสนใจสินค้าของคุณเลยไม่สนอกสนใจคำที่คุณพูดเลย ถ้าคุณ ไม่มีความอดทนเชื่อไปรอบสองรอบสาม ความสำเร็จมันก็ไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องมีความอดทนไม่ท้อถอย แล้วต้องพยายามฝึกตัวเองให้มากๆนะครับสำหรับการพูดแล้วคุณก็จะสามารถพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้น แล้วสิ่งสำคัญด้วยนะครับเวลาที่จะไปพูดไปคุยกับใครคุณต้องเตรียมสื่อให้เหมาะสม ถูกไหมครับ ต้องมีสื่อที่เหมาะสม ผมยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น คนที่จะไปขายผงซักฟอก ถามว่าไปขายผงซักฟอกไปถึงซักผ้าให้เขาดูธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าผงซักฟอกดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ดีอย่างนั้นมันก็ซ้ำกับคนอื่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะที่จะไม่ซ้ำคุณกล้าไหมครับคุณใส่เสื้อสีขาว แล้วเอากาแฟเนี่ยราดเสื้อราดตัวคุณหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับทุกคนที่เดินผ่าน ก็หันมาถึงเขาก็แปลกใจอิ๊ะ แล้วราดตัวเองทำไม หลังจากนั้นคุณก็ถอดเสื้อออกแล้วก็มาซักให้เห็นต่อหน้าเลย ว่าเนี่ย ใช้ผงซักฟอกตัวนี้นะครับแล้วคราบกาแฟตรงนี้ออกหมด อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อที่คุณใช้จังหวะโอกาส แล้วความประทับใจมันจะเกิดขึ้นครับ ทุกคนจะมอง เฮ้ยเล่นกลหรือเปล่า ไหนลองใหม่อ้าวต่อไปคุณก็ทดลองเอาน้ำหมึกปากกาบ้าง สิ ตัวอื่นบ้างนะครับที่มันติดเสื้อที่มันซักยากนะครับ คุณก็ซักโชว์เลยนะครับ การนำเสนอแบบนี้ที่มันต่าง แล้วมันมีจุดเด่น มันก็จะช่วยคุณได้เยอะนะครับสำหรับการโน้มน้าวใจคนให้เกิดความเชื่อมั่น ทีนี้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะพูดจากเมื่อกี้นะครับที่จะมาพูดถึงวิธีการโน้มน้าวใจคน คุณจะต้องเน้นอย่างไรทำอย่างไรดีครับ คนส่วนใหญ่นั้นเวลาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ คุณมักจะพูดโดยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดโน้มน้าวใจคนเนี่ยสิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือว่า คุณต้องพูดในเรื่องเดียวกับผู้ฟังที่ต้องการฟัง เช่น เขากำลังคุยกันเรื่องที่จะไปเที่ยวนะครับ จะไปปั่นจักรยานที่ภูเขา แต่คุณไปถึงพูดเรื่องว่ายน้ำอย่างนี้มันไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฟังก่อนว่าเขาพูดอะไรแนวคิดเป็นอย่างไรนะครับแล้วถึงจะพูดให้กลมกลืนไปกับเขาก่อนนะครับพูดในแนวคิดเรื่องเดียวกับเขาก่อนครับเขาพูดเรื่องท่องเที่ยวคุณก็ต้องท่องเที่ยวกับเขาด้วยเขาพูดเรื่องการปั่นจักรยานเที่ยวคุณก็ตามเขาไปแล้วคุณค่อยปรับนะครับค่อยปรับในภายหลังเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่จะต้องทำให้ได้ ก็คือต้องพูดในแนวคิดเดียวกับเขาพูดในเรื่องเดียวกับเขานะครับ แล้วเรื่องที่สองครับก็คือว่าคุณจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ต้องฟังก่อนครับว่าเขาพูดอะไร แล้วจับใจความให้ได้ครับ ฟังให้เขาพูดให้เขาแสดงความคิดเห็นให้เต็มที่เลยนะครับเมื่อรับฟังแล้วต่อไปคุณก็จับใจความที่เขาพูดให้ได้ประเด็นสำคัญ แล้วคุณเอาจุดที่คิดต่างจากเขาเนี่ยนะครับ มาหาวิธีว่าเราจะพูดตอนไหนให้เขาฟัง จากจุดต่าง แล้วทีนี้พอเขาพร้อมคุณค่อยพูดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การที่คุณจะพูดให้คนเนี่ยหันมาสนอกสนใจคุณมากขึ้นก็คือว่าคุณต้องหาจุดร่วมใหญ่ๆนะครับ มองให้เห็นว่าเขาเนี่ยเชื่อเรื่องอะไรกันคนส่วนใหญ่ที่อยู่บนนั้นเชื่ออย่างไรแล้วต้องพยายามที่จะดึงคนส่วนใหญ่นั้นมาเป็นพวกเดียวกับคุณให้ได้นะครับถ้าคนส่วนใหญ่หันมาเป็นพวกเดียวกับคุณแสดงว่าคุณเนี่ยสามารถพูดโน้มน้าวใจคนส่วนใหญ่ได้คนที่คุณต้องการที่จะโน้มน้าวจริงๆเขาก็จะอินไปกับคนส่วนใหญ่ก็คือใช้กลุ่มนั่นเองในการที่จะให้เขาติดตามมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ แล้ว วิธีการนะครับ ที่จะ พูดให้เขามีความเชื่อมั่นในตัวคุณให้มากนะครับทำอย่างไรล่ะเมื่อเขาเนี่ยนะครับหันตามกลุ่มเข้ามาสนอกสนใจคุณแล้วเนี่ยต่อไป คุณก็ต้องทำให้เขาเอะใจ เอะใจในความคิดนะครับ ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย คนเราเนี่ยครับมันจะมีอยู่แล้วในใจว่า เฮ้ยที่เขา ทำอย่างนี้ เขาคิดถูกหรือไม่ เพราะฉะนั้นถึงจังหวะที่คุณจะต้อง พูดเรื่องข้อเท็จจริงให้เขาฟังครับ ข้อเท็จจริงที่คุณเตรียมมาทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าสามารถพูดได้หรือพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าที่เราพูดนะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง แล้วพยายามที่จะป้อนข้อมูลใส่เข้าไปให้เขาป้อนข้อมูลใส่ให้เขานะครับ แล้วพูดด้วยอารมณ์ที่ พาให้เขาเนี่ยคิดตามนะครับ คุณเชื่อผมไหม ว่าคุณทำอย่างนี้ จะสามารถทำให้เขาเนี่ยนะครับ ไปในทิศทางเดียวกับที่คุณต้องการก็คือคุณสามารถโน้มน้าวใจของผู้ฟังได้ นะครับ การโน้มน้าวใจของผู้ฟังเนี่ยนะครับถามว่าเป็นเรื่องยากไหมเป็นเรื่องยาก มันต้องมีการฝึกหัดมีการเตรียมข้อมูลครับ ในการพูดการคุยกันใน ส่วนใหญ่คนเราเนี่ย เราจะไม่ได้เริ่มต้นนะครับ ด้วยคำถามว่า ทำไม แต่เราส่วนใหญ่มักจะถามว่าทำอะไร พอเราเริ่มต้นด้วยทำอะไรเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับก็จะเบื่อไม่ค่อยอยากฟังแล้วครับ เพราะทุกคนนั้นจะมีรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอยู่ แล้วทีนี้ คำถามต่อไปนะครับ คุณเนี่ย จะต้องพยายามโน้มน้าวใจเขาให้ได้พูดให้เขาฟังว่า ทำไมต้องทำส่วนนี้นะครับคือส่วนที่เป็นการโน้มน้าวใจ นะครับ คุณต้องเริ่มให้ได้ว่าทำไมเขาต้องทำ ผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างถึงการซักเสื้อใช่ไหมครับ ซักเสื้อเนี่ยที่บอกว่าเอากาแฟมาราดเสื้อขาวของตัวเองที่ใส่อยู่เลย นะครับ แล้วคุณก็ซักให้เขาเห็น ถามว่า ทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องเอากาแฟราดเสื้อ เห็นไหมครับ นั่นคือ คุณเริ่มต้นด้วยทำไมต้องทำ นะครับ และหลังจากนั้นคุณถึงมาซัก ซักเสื้อพอซักเสื้อเนี่ยนะครับก็คือทำอย่างไร นะครับ แล้วมันถึงจะมาตอบว่าทำอะไร ทำอะไรก็คือคุณขายผงซักฟอก เห็นไหมครับ มันต่างกันนะครับผลที่ได้รับต่างกัน ถ้ามาถึงคุณ มาถึงโฆษณาขายผงซักฟอกขายผงซักฟอกแล้วบอกอธิบายวิธีซักนะครับแล้วบอกเขาว่าเนี่ยเห็นไหมรอยเลอะกาแฟก็ซักออกคนส่วนใหญ่ไม่ฟัง แล้วคุณจะได้ยอดขายที่น้อยมากแต่ตรงกันข้ามครับถ้าคุณทำตามที่ผมแนะนำนะครับ เริ่มจากทำไมต้องทำ ทำอย่างไรทำอะไร ย้อนกลับอย่างนี้ คุณจะได้ยอดขายที่เยอะมากนะครับ ผมยกตัวอย่างเฉพาะขายผงซักฟอกหนึ่งอย่างให้คุณฟังนะครับ ผมเชื่อว่า คุณผู้ฟัง ถ้าฟังดีๆและเอาไปคิดต่อนะครับ คุณจะใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ อย่าลืมนะครับการพูดโน้มน้าวใจคนนั้นฝึกได้ นะครับด้วยกระบวนการที่เราเตรียมตัว มาให้ดี นะครับอย่างที่นำเรียนแล้วต้องเตรียมอย่างไรบ้างแล้วการพูดโน้มน้าวใจคนจริงๆจะต้องเริ่มต้นคำถามแรกคือทำไมต้องทำ หลังจากนั้นทำอย่างไร แล้วจึงมาจบด้วยทำอะไร โอเคไหมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับแล้วสามารถนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้จริง ถ้าท่านใดมีความคิดเห็น เหมือนหรือต่างกับผมอย่างไรสามารถที่จะพิมพ์ความคิดเห็น ของท่านได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ